นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการตั้ง center สำหรับเลนส์2ชั้นนะครับ ก็คือ ตัว KT นะครับ Flat Top Grip Top หรือเป็นตัว Progressive นะครับ เราก็มาเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เข้าที่โหมดตั้ง center นะครับ แล้วเราก็มาเลือกโหมดตัวนี้นะครับ เหมือนที่อธิบายตอนแรก อันนี้ก็คือจะเป็น ตัวตั้ง เลนส์ชั้นเดียวนะครับ ก็คือตั้ง center เลนส์ชั้นเดียว อันนี้นะครับก็คือจะเป็นตั้งของเลนส์ ครึ่งวงกลมนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัววงกลมก็คือตัว KT นะครับ ตัว KT นะครับ เราสามารถปรับขยายตัววงกลมตัวนี้ได้นะครับ ปรับขยายได้ก็คือเรามากดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ แล้วก็ขยายวงกลมให้มันใหญ่ขึ้นเราก็ตั้งเป็น 28 ก็ได้ เห็นไหมครับ วงกลมไซส์วงกลมมันก็จะใหญ่ขึ้น แล้วทีนี้นะครับ สมมุติว่าเราได้เลนส์มาลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ เราก็ทำเหมือนปกตินะครับ ก็คือเอาตัวเลนส์ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ให้วงกลมมันทับซ้อนกันนะครับ ให้วงกลมมันทับซ้อนกันเลย นะครับ ปรับขนาดนะครับ ให้ตัววงกลมของตัวบล็อกนะครับ วงกลมของตัวเลนส์นะครับ วงกลมของตัวเลนส์นะครับ ให้มันเท่ากับของตัวรูปตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับได้เลย แค่วางตำแหน่งให้มันตรงกันแค่นั้นเอง นะครับ ส่วนที่นี้นะครับเป็นของตัว progressive นะครับ เราก็มาเลือกเป็นลักษณะนี้นะครับ มันก็จะมี ขีดสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสามารถปรับ PD ได้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สมมุติว่ามันเป็นตัวเลนส์โปรนะครับ เวลาเลนส์โปรนะครับ มันจะมีจุดด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เราเอาจุดด้านบนตัวนี้นะครับ ตรงกับสีเขียว นะครับ จุดด้านบนนะครับ ตรงกับสีเขียวเสมอนะครับ ถ้าเลนส์ progressive มันก็จะมี ตำแหน่งของการ mark มาให้อยู่แล้ว แต่ที่หลักๆนะครับ เราต้องเอาจุดด้านบนนะครับ ให้ตรงกับจุด center สีเขียวก็คือจุด PD ของเรานั่นเอง นะครับ แล้วเราก็สามารถ mark แล้วก็เอามาฝนได้ปกติ โอเค อันนี้คือจะเป็น หลักๆของตัวตั้ง center นะครับ ของเลนส์2ชั้น